ก็จะเห็นว่าแบบคนเป็นบัญชีม้าลดลง ค่าค่าขายบัญชีม้าค่าซื้อบัญชีม้าแพงขึ้น
ใช่
ใช่มันมันสะท้อนอยู่ในนั้นว่าจริงๆมาตรการของเราอะจัดการบัญชีม้าได้ดี
อืม
ในช่วงที่ผ่านมาแต่แน่นอนเวลาเราจัดการมันอาจจะไปไหลโดนคนบริสุทธิ์อยู่บ้างเราก็ต้องรีบแก้ไขเขตแบบนั้นด้วยค่ะเพราะว่าเราต้องทำทั้งสองอย่างคือต้องยังต้องจัดการเรื่องบัญชีม้าอย่างจริงจังต่อเนื่อง
อืม อืม อืมอืมอ่ะ อืมอืม
ในขณะเดียวกันถ้ามีผู้บริสุทธิ์หลงเข้ามาก็ต้องรีบแก้ไขให้เร็วม้ามีอยู่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด แสนรายชื่อก็คือ สองแสนรายชื่อนี่คือม้าที่เรา
รวมทุกสี
มั่นใจค่อนข้างสูงว่าอันนี้เป็นม้าแน่ๆ
หรือว่าเป็นม้าดำ
ทุกๆสีค่ะทุกสีค่ะ
ม้า ดำม้าเทาเข้มม้าเทาอ่อนม้าน้ำตาล
อ่าแล้วก็
มีประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน รายชื่อ
ใช่ค่ะ
รายชื่อใช่ไหมหรือบัญชี
รายชื่อค่ะถ้าเป็นบัญชีคือ สองจุดแปด ล้านบัญชี
ม้ามีต้อง สองจุดแปด ล้านบัญชีใช่เหรอ
คือมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้เขาหลอกเก่งมากค่ะแล้วเขาก็จะดึงเกมกับกับเหยื่อไว้
อืม อืม
ตอนนี้จากณจุดที่เหยื่อโอนตังไปกับจุดที่เหยื่อมาแจ้ง เอ โอ ซี อะค่ะโดยเฉลี่ย
อืม
ยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ ไม่รู้ตัว
เฉลี่ยแล้วเร็วกว่านี้ช้ากว่านี้บวกลบ
ใช่ใช่
ยี่สิบชั่วโมงหมายถึงเริ่มโอนแล้วรู้ตัวแล้วมาแจ้ง
ใช่
ยี่สิบชั่วโมง
ใช่
ไม่ทัน
ไม่ทันเงินออกภายในสามนาที
อืม
ค่ะมิจฉาชีพเขาเรียงตัวรออยู่แล้วอะพอแบบเงินมาปุ๊บเขาก็ออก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 ไปเลยออก
อืมอืม อ่าเพราะฉะนั้นแบงค์ชาติกำลังบอกว่านี่เป็นเจตนาดีคือมาบล็อกไอ้บัญชีสงสัยเป็นบัญชีม้าไว้ก่อนเลย
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพื่อเดี๋ยวมันเอาไปรับปุ๊บจะได้จัดการเลย
ใช่ค่ะ
นี่หวังดี
ใช่ค่ะ
และเป็นไปตามพรกไหม
ไปตามพรกค่ะ
ตามพรกมาตรการเกี่ยวกับเรื่องการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์
ใช่ค่ะ บัญชีสงสัยสงสัยว่าจะเป็นบัญชีม้าค่ะมีเหตุควรสงสัยว่าจะเป็นบัญชีม้าก็ต้อง proactive ต้องเหมือนแบบป้องกันไว้ก่อนเพื่อดูแลเหยื่อคือต้องบอกว่าความเสียหายต่อปีมันเยอะมากๆ
คำที่แบงค์ชาติใช้คำว่ากวาด
จริงๆอันนี้เรียกว่าเป็นการต่อเส้นเงินยังไม่กวาด เดี๋ยวขอเล่ากวาดข้างล่างนะคะ
อันนี้กวาด
อ๋อเข้าใจแล้วกวาดมันก็มีข้างบนเหมือนกันใช่ไหมคะค่ะเข้าใจอ่ะ
ใช่ ก็คือไม่ว่ามันจะไปที่ไหนเนี่ย
มันคือกวาดในเส้นใช่ใช่ค่ะ
ไม่ว่ามันจะไปที่ไหนเนี่ย อาตามในที่เงินมันยังวิ่งออกไปจากเงินผู้เสียหายเนี่ย
ค่ะ
กวาดมาไว้หมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วอายัดไว้เฉพาะวงเงินเป็นเวลาสามวัน
ระงับไว้
ถ้าไม่แจ้งความ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่แจ้งความปุ๊บสามวันตำรวจยังไม่มาทำอะไร
ก็ปลด
ปลดแล้ว
ใช่
แต่กรณีถ้ามีการแจ้งความและตำรวจยังไม่ออกหมายอายัดเป็นทางการเจ็ดวัน
ใช่ค่ะ
ปลดอัตโนมัติ
ใช่ค่ะปลดอัตโนมัติซึ่งนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า พอพอช่วงนี้เทรนด์ของมิจฉาชีพเขาอาจจะไปกระทบร้านค้า
อืม
แล้วพอไปกระทบร้านค้าปุ๊บมาการจะรอให้ปลดเจ็ดวันสามวันมันนานเกินไป
อืม
มันก็เลยเกิดสิ่งที่เราเพิ่งทำเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ขึ้นมาที่ทำกับสปอทค่ะ
อืม อืม
ก็คือเราจะปลดระงับ ได้ก่อน สามถึงเจ็ด วัน
สี่ถึงอะไรชั่วโมงอ่ะ
อ่าใช่เร็วสุดก็คือ สี่ ชั่วโมงนับจากที่แจ้งช้าสุดไม่เกิน
อืม
หนึ่ง วันค่ะ
อ่าอันนี้คือแก้เรื่องกระบวนการปลด
ปลดการระงับชั่วคราวใช่
แต่หลักการในการที่จะอ่าระงับวงเงินไว้ก่อนยังเดินหน้า
ใช่ค่ะเพราะมันคือเป็นสิ่งที่อยู่ในพรกอ่ะแต่แต่คือตอนนี้มันจะมีทั้งสองเรื่องเรื่องหนึ่งคือตอนนี้เรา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 ต่อเส้นเงินไปใช่ไหมคะแล้วเราบอกว่าเอ้ยเส้นเงินที่เราต่ออ่ะมันมีผู้บริสุทธิ์อยู่ในนั้นงั้นเราจะปลดให้เร็ว
อืม
แต่หลังจากนี้ที่กำลังทำกับสปทอยู่คือเราจะต่อเส้นเงินแบบให้กระทบผู้บริสุทธิ์น้อยลง
อันนี้คือมาตรการที่จะปรับเดี๋ยวจะให้เสร็จภายในเดือนนี้
ที่จะปรับอีกสองใช่ค่ะใช่
คืออะไร
อ่ะขอขอเล่าอันนี้ก่อนว่าเวลาจะปลดอ่ะมันปลดด้วยหลักการอะไร
อ่า อืม
เวลาจะปลดอ่ะมันปลดด้วยหลักการว่า ถ้าเคสไหนที่เราจะไม่ปลดดีกว่าเคสที่เราจะไม่ปลดคือถ้าหากว่าไปเช็คแล้วบัญชีที่โทรศัพท์มา เอ โอ ซีปรากฏว่ามีหมายอายัดอยู่
อืม
หรือว่าแบบปรากฏว่าเนี่ยเป็นม้าเทาเข้มเทาอ่อนใช่อย่างนี้คือเราค่อนข้างชัวร์ว่าเป็นม้าเพราะฉะนั้นแบบนี้เราปลดไม่ได้
อยู่ในกลุ่มนี้ คือไออยู่ในกลุ่มนี้คือเป็นบัญชีต้องสงสัยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
หรือมีหมายอายัดอยู่แล้ว
ใช่
หรือตำรวจอายัดมาแล้ว
ใช่ค่ะแบบ
อ่าขอยังไงก็ไม่ปลดแม้จะย่อยยังไงก็ไม่ปลด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าในการที่จะเกิดสิ่งนี้ได้อะค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นม้า
ถูกไหม อ่า
อ่าก็ไม่ควรจะปลด
อืม
ค่ะแต่ถ้าหากว่าไม่มีไม่โดนพวกนี้เลยเขาก็จะมาดูว่าถ้าอย่างนั้นเงินที่
อ่าถ้าเกิดใสเลย
ใสอ่ะยังไม่
อ่าไม่เคยเป็นบัญชีต้องสงสัยอ่ายังไม่เคยถูกอายัดในคดีอื่นมาก่อน
ค่ะ
ดูอะไรต่อ
อ่ะก็มาดูว่าอันนี้เป็นยอดเล็กหรือเปล่าถ้าหากว่าโอนกันแค่ยอดเล็กแบบม้าโอนให้อาจจะเป็นม้าก็ได้โอนให้ร้านค้า
อืม
แต่โอนแบบค่าก๋วยเตี๋ยว ค่าแฟบค่าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
ยอดเล็กนี่เท่าไหร่พูดได้ชัดได้ไหม
พูดไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมิจฉาชีพจะรู้แล้วเขาก็จะ
เขาก็จะเลี่ยงเขายอมรับบ้างไหมว่าอายัดพลาด
ใช่
หมายถึงว่า
คืออาอาอายัดเป็นเรื่องของ
คืออายัดแค่วงเงิน ถ้ามันซื้อก๋วยจั๊บแปดร้อยมันก็คงจะอายัดแค่แปดร้อยถูกไหม
จริงๆต้องบอกว่าเราเคยเจอเคสที่มีการอายัด อาจจะมากเกินไป
อืม
เช่นซึ่งซึ่งอันนี้ปุ๊กว่ามันเป็น ปุ๊กว่าต้องต้องบอกว่าเห็นใจตำรวจท้องที่นะคะคือเวลาออกหมายอายัดเนี่ยคนที่ทำคือตำรวจท้องที่เขาก็อยากจะช่วยแก้ปัญหาให้แต่เขาอาจจะแบบ
อืม อืม อืม
อาจจะมีการอายัดมากเกินไปก็ได้ก็ก็อาจจะมีบางเคสอยู่เหมือนกันเช่นอาจจะไปอายัดร้านค้าก็เคยเห็นอยู่เหมือนกันค่ะเข้าใจแต่เขาก็จะรีบปลดให้ซึ่งตอนนี้ทางตำรวจเขาก็ปรับกระบวนท่าของเขาในการปลดอายัดให้ปลดอายัดได้เร็วและง่ายสำหรับเคสที่ น่าจะเป็นสุจริตค่ะ
อ้าว
ค่ะ
ตอนนี้ประชุมร่วมกันอยู่ถูกไหม
ค่ะ
อ่ะตกลงที่ผ่านมาจะไม่ยืนยันให้แบงค์เลยนะว่าไม่ได้ทำเกิน
ทำตามพรก
อ่ะผมไม่ได้ไปเป็นตัวแทนมิจฉาชีพนะ
<laughs>
อ่ะผมก็บอกว่ามันก็มีคนเดือดร้อนจริงถูกไหม
อืม
มันถึงต้องมาแก้กันเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะแน่นอนใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าการจะจับมิจฉาชีพ แค่จากข้อมูลเส้นเงินและจากข้อมูลต่างๆอ่ะ
อืม
ถ้าเราอยากจะจับมิจฉาชีพให้ได้ให้ได้เพียงพอมันจะมีคนบริสุทธิ์ที่ โดนเกี่ยวเข้ามาด้วย
อืม
ค่ะมันเกิดขึ้นได้แน่นอนแล้วก็ไม่ใช่เป็นปัญหาเฉพาะประเทศไทยนะคะ
อืม
คุยกับทุกประเทศเลยประเทศไหนๆมีปัญหาแบบเดียวกันคือเรื่องของการกวาดเอาคนบริสุทธิ์เข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องรีบปลดให้เร็วมากกว่า
อืม อืม อืมอืม
ซึ่งถ้าหากว่ามาจากการใส่สีก็ต้องมีกระบวนการปลดให้เร็ว
อืม อืม
การที่ระงับชั่วคราวก็ต้องปลดให้เร็วการอายัดก็ต้องปลดให้เร็วค่ะ
คือเขาก็แนะกันแหนว่าบัญชีไม่เกี่ยวอายัดบัญชีม้าได้อายัดบ้างไหม
บัญชีอายัดเยอะ
ก็ยืนยันว่าอายัดเยอะ
ใช่ค่ะเยอะเยอะ
มีข้อมูลไหม
ใช่แล้วก็ข้อมูลเดี๋ยวขอหาค่ะ
เออ
คือต้องบอกว่าเราอะตามอยู่ในห้องของบัญชีม้าด้วยแล้วก็แอบไปอยู่เหมือนกันต้องบอกว่าบัญชีม้ามีการบ่นกันเลยว่าแบบก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าเป็นบัญชีม้าไม่เห็นลำบาก
อืม อืม อืม
แต่พอเหมือนมาเจอแบบ กลยุทธ์ถ้าจัดการระดับบุคคลเขาถึงรู้สึกว่าแบบโหแบบไม่คุ้มเลยอะกับการที่เป็นบัญชีม้าแล้วเราก็จะเห็นว่าแบบคนเป็นบัญชีม้าลดลง
อืมอืม อืม อืม
ค่าค่าขายบัญชีม้าค่าซื้อบัญชีม้าแพงขึ้น
ใช่
ใช่มันมันสะท้อนอยู่ในนั้นว่าจริงๆมาตรการของเราอะจัดการบัญชีม้าได้ดี
อืม
ในช่วงที่ผ่านมาแต่แน่นอนเวลาเราจัดการมันอาจจะไปไหลโดนคนบริสุทธิ์อยู่บ้างเราก็ต้องรีบแก้ไขเขตแบบนั้นด้วยค่ะเพราะว่าเราต้องทำทั้งสองอย่างคือต้องยังต้องจัดการเรื่องบัญชีม้าอย่างจริงจังต่อเนื่อง
อืม อืม อืมอืมอ่ะ อืมอืม
ในขณะเดียวกันถ้ามีผู้บริสุทธิ์หลงเข้ามาก็ต้องรีบแก้ไขให้เร็วถ้าหากว่าเราเราเราทำฝั่งจัดการบัญชีม้าเบาลงปุ๊บมา
อืม
มันก็จะกลับมาเป็นปัญหาแบบเดิมความเสียหายก็จะกลับไปพุ่งขึ้นเป็น แปดพัน ล้านบาทเหมือนเดิมอย่างเงี้ย
อืม คือผลข้างเคียงของลูกนี้มันแรงนะ
ใช่
ใช่ไหมเออวันเสาร์เนี่ยเป็นไงตกใจมากใช่ไหมแบงค์ชาติ
ปุ๊กว่าก็เข้าใจค่ะก็เข้าใจความลำบากของทุกคน
อืม
ค่ะแล้วก็ก็ดีที่คือต้องบอกว่าเราเราโดยหน้าที่อ่ะเราต้อง balance ให้ดีจริงๆระหว่างผู้บริสุทธิ์ฝั่งเหยื่อและผู้บริสุทธิ์ที่อยู่ในเส้นเงิน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีเสียงขึ้นมาเสียงเราเนี่ยมันเป็นเสียงที่ทำให้เรา ก็ต้องมาแก้ไขปัญหาเพื่อให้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 ทุกอย่างมันดีขึ้นจริงๆมีเสียงย่อมดีกว่าได้รับผลกระทบแต่ไม่พูดนะคะ
อืมอืม
ค่ะถ้าหากว่าเราต้องการจะดูแลคนบริสุทธิ์ทุกฝั่งจริงๆค่ะ
ไม่แอบคิดไหมคือมุมหนึ่งในใจผมก็คิดนะ เอ๊ะไอ้บัญชีม้ามันไม่ควรจะเอาบัญชีม้าไปทำธุรกรรมปกติของชีวิตมันนะ
อืม
อันนี้ความรู้สึกผมนะ เอ๊ะหรือมันตั้งใจจะป่วนไหมวะเนี่ย
ปุ๊กว่ามีทั้งสองกรณีค่ะมีทั้งกรณีที่ที่ที่ป่วนร้านค้า ม้าไปป่วนร้านค้าเพื่อให้มันเกิดปัญหาแล้วเสร็จแล้วก็คือให้
อืม จะได้มาล้มไอ้มาตรการเนี้ย
ใช่ใช่ปุ๊กก็ก็ว่า ไม่ไม่ไม่สามารถพูดได้ว่าเกิดขึ้นแน่ๆ
อืม
แต่ก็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 เข้าใจได้ถ้าหากว่ามันจะเป็นแบบนั้น
อืม
แต่อีกอันหนึ่งปุ๊กว่ามันก็เป็นเรื่องของ
คือทำให้ยากขึ้นในการที่จะบล็อกมันก็ทำให้มันป่วนซะ
ใช่
เกิดกระแสอย่างนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างที่ทางท่านปลัด ดี อี พูดเหมือนกันก็คือเอ่อมาที่โทรศัพท์มาเยอะๆอ่ะมาก็อาจจะคาดหวังว่าจะปลดโดยที่ไม่ตรวจ
ปลดเลย
อ่าซึ่งเราไม่ได้
อืม
คือเราก็ต้องทำให้มันมั่นใจว่าคนที่ปลดอ่ะคือปลดคนถูกจริงๆตกลงตอนนี้เรามีม้าไปกี่ชื่อแล้วนะคะม้ามีอยู่
อืมอืม เออ
หนึ่งจุดเก้าเจ็ด แสนรายชื่อก็คือ สองแสนรายชื่อนี่คือม้าที่เรา
รวมทุกสี
มั่นใจค่อนข้างสูงว่าอันนี้เป็นม้าแน่ๆ
หรือว่าเป็นม้าดำ
ทุกๆสีค่ะทุกสีค่ะ
ม้า ดำม้าเทาเข้มม้าเทาอ่อนม้าน้ำตาล
อ่าแล้วก็
มีประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน รายชื่อ
ใช่ค่ะ
รายชื่อใช่ไหมหรือบัญชี
รายชื่อค่ะถ้าเป็นบัญชีคือ สองจุดแปด ล้านบัญชี
ม้ามีต้อง สองจุดแปด ล้านบัญชีใช่เหรอ
มันถึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องจัดการมาที่ระดับบุคคลเพราะว่าอันนี้ก็คือหนึ่งคนมีประมาณสิบบัญชีปุ๊กเปิดสมมุติปุ๊กเปิดห้าบัญชีห้าแบงค์แบงค์ละสองบัญชีก็ดูปกติไหมคะ
อืม
อ่าก็คือมีสิบบัญชี
อ่าจดไว้สิสองล้านแปดแสนบัญชี หนึ่งจุดเก้าเจ็ดแสนคน
เก้าเจ็ดแสนรายชื่อ ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งคนเหล่านี้อ่านอกจากประเด็นเรื่องอายัดแล้วย้อนกลับมาอ่าท่านจะมีชีวิตยากลำบากในการที่จะมาเปิดบัญชี
อืมอืม
ตามความเข้มของสี
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าสีดำเนี่ยแทบจะไม่ให้เปิดอ่ะ
สีดำกับสีเทาตอนนี้ให้ให้มาขอเปิดได้แค่บัญชีเพื่อการดำรงชีพ